เรื่องรือว่าเรื่องของการบันดาลโชคหรือว่า มาอธิษฐานจิตที่นี่ก็สำเร็จ ไปหลายคนนะที่สำเร็จนะหลายคน วันนี้เราก็จะได้มาบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณขอพรซึ่งท้าวเวสสุวรรณนี้รักษาโดยตรงมา สองพัน กว่าปี ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญผู้มีชื่อ รายนามดังต่อไปนี้จุดเทียน นวหรคุณเก้าเล่มนะลำดับต่อไป ลำดับที่หนึ่งเรียนเชิญนาย ปุณณกันบุญยืนอันนี้ยืนอยู่ยืน มายัง มาแล้ว นั่งเพื่อได้ยืน จุดเทียนนวหรคุณเล่มที่หนึ่งลำดับที่ ได้
ได้ครับคือที่หนึ่ง เป็นเป็นเลขชื่อซึ่ง ได้ได้ครับ สี่โมงเย็นนะ
ไปเรียนเชิญนางสาวปรมีสายพัฒน์จุดเทียนนวหรคุณเล่มที่สอง ต่อไปเรียนเชิญนางสุภาพิษบุญทองสุริวงศ์จุดเทียนนวหรคุณเล่มที่ สาม ต่อไปเรียนเชิญนางกาญจนาคำปันจุดเทียนเล่มที่สี่ ต่อไปเรียนเชิญนางสาวสุภารุตจันจุนเจิมจุดเทียนเล่มที่ เล่มที่ห้า ต่อไปเรียนเชิญนางสาวหัสยาพรพวงเสนจุดเทียนเล่มที่หก ต่อไปเรียนเชิญนางสาวนราพรนันทศักดิ์จุดเทียนเล่มที่เจ็ด ไปเรียนเชิญนางสาวธัญพรพระสมจุดเทียนเล่มที่แปด ไปเรียนเชิญนางสาวอนงวินันท์จุดเทียนเล่มที่เก้า ทิศประจำภาคกลางภาคทิศเหนือนะก็จะมีสีแดง เป็นสัญลักษณ์ โดยห่มผ้าแดง ของแดงอะไรต่างๆที่มา บูชาท้าวเวสสุวรรณ วันนี้เราก็มาพร้อมกันเพื่อที่จะพิธีการบวงสรวงขอพร ซึ่งก็ เป็นที่เรื่องรู้ว่าเรื่องของการบันดาลโชคหรือว่า มาอธิษฐานจิตที่นี่ก็สำเร็จ ไปหลายคนนะที่สำเร็จนะหลายคน วันนี้เราก็จะได้มาบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณขอพรซึ่งท้าวเวสสุวรรณนี้รักษาโดยตรงมา สองพัน กว่าปี ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญผู้มีชื่อ รายนามดังต่อไปนี้จุดเทียน นวหรคุณเก้าเล่มนะลำดับต่อไป ลำดับที่หนึ่งเรียนเชิญนาย บุญกันบุญยืนอันนี้ยืนอยู่ยืน มายัง มาแล้ว นั่งเพื่อได้ยืน
ครับคุณหมอครับ